เอาละครับเดี๋ยวนี้มาแชร์นะครับเทคนิคการผ่านบอส map 2นะครับรวมถึงรีวิวการผ่านบอสด้วยนะครับก็อย่างก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปครับ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Top Up Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นแล้วนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Top Up Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto AFK ไว้วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอนั่นก็คือแอป UG Phone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึงไม่ต้องพกพานะครับไม่ต้องชาร์จแบตแล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อมก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท AFK ไว้ก็สามารถเล่นได้และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่200กว่าบาทต่อเดือนนะครับรวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับจัดเลย สวัสดีครับพบผม RLengGiMiNG ครับเดี๋ยวนี้เรามาดูนะครับวิธีผ่านบอสแต่ละตัวแล้วก็รีวิวการผ่านบอสของ map ที่2กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันก็เริ่มต้นจุดคัดกรองแรกเลยก็บอสแมงมุมเนาะนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราดูบอสแมงมุมกันเลยดีกว่านะครับ นะก็อันนี้เป็นวิธีเทคนิคที่ช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นนะฮะ นะครับซึ่ง แมงมุมเนี่ยผมว่าหลายๆคนติดกันเยอะนะครับ ไอเทมที่แนะนำในการมาถึงตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าทำของเขียวอย่างน้อยนะครับบวก6นะครับถึงจะเล่นง่ายเล่นสบาย นะครับแล้วก็สามารถไปซื้อยาใหญ่ กันได้นะครับอยู่ที่ map 2นะครับถ้าเปิด map ขึ้นมาของ map 2ก็ดูที่โลโก้บอสสีม่วงนะครับ NPC จะอยู่ตรง เลข8ของ map นะครับ48นะครับตรง48ของ map นะครับลองดูได้เพราะคารับนะครับโอเคแล้วเราก็มาสู้กับบอส เทคนิคเนี่ยเวลาเจอบอสเนี่ยนะครับ เริ่มแรกมาเนาะบอสอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับลากมาที่เนินเนาะนะครับแล้วก็พาเข้ามาความยากอีกอย่างหนึ่งก็คือลากมาไงให้ได้ให้บอสไม่หลีนะครับก็ต้องตีบอสค่อยๆตีเดินมาแล้วก็ตีเดินมาแล้วก็ตีเลี้ยงบอสมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ผมก็หลายรอบอยู่ช่วงแรกนะครับ เนี่ย พอแบบนี้ใช่ไหมครับก็ เป็นไปได้ก็ดึงไปทางขวาทางซ้ายของหินก่อนได้ครับแล้วค่อยขึ้น นะครับ
ยอดหินนะ
สูตรนี้ก็คือเราจะขึ้นหินเพื่อให้บอสเสกลูกไว้บนหินเนาะเราจะได้ไม่ต้องสู้กับลูกนะครับแล้วบอสมันจะไม่เสกลูกเลยนะครับทำให้บอสไม่เสกลูกสูตรเนี้ยนะครับก็คือให้บอสเสกลูกบนหินนะครับทีนี้ลูกมันจะปีนลงหินไม่ได้นะครับเดี๋ยวดู
ยาวๆอย่าขยับ
เนี่ย นะครับ
นะ ยังไงว่ามันเสกลูกกี่รอบเนี่ย
ประมาณนี้ แบบนี้เลย
มองไม่เห็น คือมันเสกลูกสองรอบก่อนแล้วค่อยลง
ให้มันเสก2รอบเนาะแล้วเราค่อยเดินลงนะครับ
นะฮะ อ๋อ
เนี่ยได้ 2ลูกแล้วเยอะแยะแล้วแล้วก็ลงมา
น่าจะ2 ลูก เราก็ลงมาสู้กับบอสลูกมันจะไม่ลงมาครับเราก็หนึ่งกับบอสไปเลย damage ที่เราโดนก็จะไม่เยอะมาก
นะฮะ แบบนี้เลยแล้วเราก็1-1กับบอสที่เหลือก็1-1นะครับแล้วก็จุกเอาถ้าเลือดไม่ไหวนะจุกเอาหนีเอานะครับหนีเพื่อให้ปั๊มเลือดทันนะฮะ เท่านี้
จริงทำบุกก็ผ่านแล้วนะครับ
เนาะ ก็ผ่านนะฮะ
easy นะครับ item ตีไม่แรงมากเดี๋ยวหลังบอสมันตี
เล่มละ12หรือว่าเล่มละ6 ล้าน
ค่าดีอยู่นะ
เท่านี้นะครับประมาณนี้ตัวตีใกล้ตัวตีไกลทำได้หมดนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นบอสตัวของ หัวหอมนะครับ หัวหอม เนาะผมผ่านไปแล้วมันย้อนไปดูไม่ได้ ผมก็แรกๆก็หลายรอบหน่อย นะครับ
ตายดอกเนี้ยผมว่า วับ
เพราะว่าบอสยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงนะครับเป็นไปได้ เราต้อง save เลือดไว้เยอะเพื่อตอนหลังๆเราโดน damage หนักๆจะได้ไม่ตายนะครับ เนี่ยผมก็ตายเหมือนกัน2ตัว โอเครอบนี้น่าจะผ่าน แรกๆผมยืนชนเลยนะครับตอนหลังผมแนะนำว่ามีเทคนิคหนึ่งก็คือ นะครับ มันจะมีวงใหญ่ๆนะครับ
ช้าจะง่ายกว่า
บอสเนี่ยวงใหญ่ๆเนี้ย นะครับ ถ้าเป็นตัวตีไกลโอ้ตีไกล อาจจะลำบากนิดนึง นะครับ อ่ะ เวลาในเวลาท่านี้เลยครับก่อนมันกลางวงท่านี้นะพยายามวิ่งหนีมานะครับเพื่อที่จะให้เรามีระยะตัวเรากับบอสนะครับในการปั๊มเลือดเวลามันวิ่งมาตีอีกรอบนะครับ แล้วก็เวลามันเสกลูกเนี่ยมันจะเสกหน้ากับหลังนะครับเวลาเราวิ่งหนีเราก็จะวิ่งหนีออกข้างนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวลูกมันเนี่ยเราต้องแบบว่าวิ่งผ่านมันชนมันนิดนึงมันถึงจะหยุดแล้วก็ระเบิดนะครับไม่งั้นมันจะตามเราเรื่อยๆนะครับ
โดนวงว่ะ
เนี่ยทุกวงที่บอสกลางเนี่ยเราพยายามหนีออกมานะครับไม่พ้นไม่เป็นไรนะครับแต่เราเพื่อให้มีระยะห่างกับบอสนะครับเราจะได้ปั๊มเลือดทันแล้วก็อีกอันนึงนะครับเวลาเราโดนโจมตีท่าที่มันแทงเนี่ยมันเราจะติดเลือดไหลถ้าเป็นไปได้ หนีออกมาก่อนนะครับเพื่อให้ stat ตัว debuff ที่เลือดไหลเนี่ยมันหายไปเนาะเพราะเวลาเราติดเลือดไหลเนี่ยเราโดน damage แล้วเราโดนบอสตีมันจะแรงนะครับเลือดจะเด้งไม่ทันนะครับ ตีไกลเนี่ยจะเล่นง่ายกว่าตัวตีใกล้ นะครับ ตีใกล้นี่ต้องบอกเลยว่าเน้นถึกแล้วก็ปั๊มเลือดเอานะครับ
อุ้ยโดน มาก่อนถ้าโดนไม่ได้
ตีไกลยาก ไอ้ตีใกล้ยากกว่า นะครับต้องปั๊มเลือดสู้ นะฮะ ก็ประมาณนี้ อย่างพระก็ดีหน่อยมีท่าล้าง CC
อุ้ยดีต้องถอย
กับอีก item หนึ่งที่เราจะช่วยเราได้นะครับมันจะมี item ที่ เวลามาในเมืองเนี่ยกดที่แลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับแล้วก็กด ร้านค้ามันจะมีที่เป็นร้านที่ให้แลกใบ ต้านสถานะนะครับซึ่งใช้แต้มกิวในการแลก20แต้มต่อใบเนาะมันจะเป็นใบเขียวๆแบบนี้เลย นะครับเป็นรูปหัวกะโหลกเนาะนะครับช่วยต้านสถานะได้นะครับซื้อเอาที่ในเมืองนะครับ ช่วยได้เหมือนกัน
โดนเลือดไหล
แต่ผมไม่ได้ใช้ ถ้าใช้มันจะช่วยต้านสถานะให้บางจังหวะนะครับ
ตีแรง
เนี่ยมีวงเราพยายามหนีครับ save เลือดไว้ให้เยอะๆเข้าไว้ เนาะเดี๋ยวมัน phase สุดท้ายบอสมันจะตีแรงนะครับเราจะปั๊มไม่ค่อยทัน นะครับ นี่บอสหัวหอมนะครับ
เลือดไหล โอ้ย
เนี่ย
อุ้ย
ต้องระวังครับ ต้องรีบหนีจากวงระเบิดของลูกมันเนี่ยวิ่งชนไปทีนึงแล้วมันก็จะหยุดระเบิดนะครับ ถ้าโดน debuff มันเราก็วิ่งหนีมาก่อนครับ
เอ้ยเอ้ย ใจเย็นอย่าประมาท
ให้ debuff หาย
ใจเย็นอย่าประมาท
save เลือดไว้ครับ แล้วก็ damage ก็สำคัญนะครับพยายามทำ damage ด้วยหมายถึงว่า
อุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่มีปลดสตัน
ถ้านานไปเดี๋ยวมันจะ one hit kill นะครับ
แย่แล้ว นี่หนักมาก แย่แล้ว โอ้ระเบิดระเบิด
ก็เป็นบอสตัวหนึ่งที่ยากมากนะครับแต่ก็สนุกนะครับ
เอ้ย
ส่วนของ item ที่ใช้ก็ผมใช้ของเขียวบวก7นะครับสามารถไปดูคลิปแนะนำ
ผ่าน
item ราคาถูกได้ครับ
พระสองรอบ
ของเขียวบวก7นะครับ ใน stream ก็จะโวยวายไปนะ <laughs> นะครับ สนุกครับสนุก ต่อไปก็ รู้สึกจะบอสค้อน วันนั้นผ่านทีเดียว4ตัวเลยนะครับ จากของบวก7ทำทีเดียวแล้วก็วิ่งลุยมาเลยครับ เมื่อก่อนนี้ ไปทำตัวเด็กอยู่ ต้องขออภัยนะ ในการหา ให้บริการหาให้อ่ะต่อไปบอสค้อน ตัวนี้หลายๆคนมีปัญหาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะสาย damage นะครับเพราะว่าบอสมันปั่นแรงมากอย่างที่บอกไปไปซื้อยา buff หัวกะโหลกมาใช้ที่ร้านค้ากิวนะครับ แล้วก็อัพ def อัพอะไรให้เยอะๆครับวิธีนะครับทั้งตีใกล้ทั้งตีไกลเลยพยายามยืนใต้บอสครับ ยืนใต้บอส เวลามันตีเนี่ยเราจะได้หลบได้ง่ายเนาะ
ได้อยู่
อย่างเนี้ยท่านี้หลบไม่ได้ต้องรับเต็มๆนะครับพยายาม
เริ่มแรงเริ่มแรง
save เลือดไว้ให้ได้เยอะๆเนาะเวลาโดนท่านี้จะได้มีเลือดไว้
บนอีกดิ
นะครับ เนี่ย ส่วนท่าอื่นก็ง่ายเนี่ยเราพยายามยืนใต้ขาบอสมันจะหลบง่ายครับองศามันจะน้อยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ ตีใกล้เนี่ย
เริ่มแรงอุ้ยออกมา
ตัวถึกๆอ่ะจะง่ายหน่อยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยผมเหลือเลือดน้อยผมก็ต้อง รีละวิ่งรีเลือด หนีไปก่อนจูไปก่อน เพราะเดี๋ยวมันโดน skill ปั่นอีกถ้าโดน
ว่ะ
skill ปั่นก็คือตายนะครับ
อุ้ยเกือบวูบ
เลือดไม่มีเนี่ย
เกือบวูบจะกลับมาได้ ยังไง
ครับอันนี้คือบอสค้อนเนาะ
ยังไง
ต่อไปก็
อะไร one hit ปะเนี่ยเอาไม่ใช่นะ
ที่บอสอีกตัวหนึ่ง
กลัวมัน one hit kill เนี่ย
อันนี้มอน
กดยาเด้งหน่อย โอ้ดอกเนี้ยแหละ
มันจะมีลุงอีกคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ต้องตาย
จำไม่ผิด
บอต้องตายเรียบร้อย
อ่ะต่อไปมังกรนะครับ มังกรคือน่าจะเป็นตัวรองสุดท้ายนะฮะ ตัวรองสุดท้าย ตัวนี้เหมือน จะง่าย
ผ่านไปเลย
นะครับ พวก skill พวกนี้พยายามวิ่งหลบออกมาครับ ต่อให้เป็นตัวตีใกล้หรือตีไกลอ่ะตีใกล้ตีไกลจะเล่นง่ายเพราะว่ามันมีระยะในการให้หลบเนาะส่วนตีไกลวิ่งยังไงก็ได้ยังไงก็ต้องหลบออกมาเนาะอย่างน้อยให้เรามีระยะห่างกับบอสในการปั๊มเลือดนะครับ เนี่ย เราก็ตี
โดน
หลังๆผมจะไม่ค่อย
ไปตั้งค่าปุ๊บ
ยืนชิดบอสแล้วนะครับ เพราะว่า จะได้หนีแบบพวก skill แบบ วงรอบตัวบอสได้ง่ายนะบางทีผมก็หลบไม่ค่อยทันนะครับตัวตีใกล้ เนี่ย
ว้าครึ่งหลอดเจ้ามังกรน้อย
ไม่ต้องยืนชิดมากครับไม่ต้องยืนชิดมากชิดมากเดี๋ยวหลบ skill ไม่ทัน
วันนี้เป็นวันดันเวล ตามไม่ได้
นะครับ
เอ้ยไม่หิว
นี่ครับ
มานี่มานี่
เนี่ย ถ้าเราโดน damage แรงก็วิ่งออกมาปั๊มเลือดนะ
ไป
พยายามหนีทุกวงนะครับโดยเฉพาะตัวตีใกล้นะครับ ไม่พ้นไม่เป็นไรแต่ต้องหนีออกมาครับให้มันมีระยะ
นี่ไม่ทันโอ้ยครึ่งหลอด
ออกมาปั๊มเลือดนะฮะเนี่ยให้มันวิ่งตามหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวเด้งเลือดไม่ทันนะครับประมาณนี้เลย นะครับผมเล่นพาร์กับพาลาดินนะฮะมันก็รีวิวได้2 สายเลย
กลับ
นะครับ
เจ็บ หาย
สายฟรีเล่นได้ครับ
อุ้ยดอกตัวดิ แคสกด
เลือดผมเหลือน้อยผมก็ต้องวิ่งออกมาปั๊มเลือดก่อน
มันแอนิเมชัน skill อะ
นะครับเทคนิคบอสตัวนี้มันก็มีประมาณนี้ครับต่อไปบอสตัวสุดท้าย
โดน โอ้
บอสตัวสุดท้าย จะเป็นบอส ใครอยากดูคลิปเต็มก็คลิปวันที่6กับวันที่7นะครับ ผมจะเขียนชื่อคลิปไว้ว่าฆ่าบอสตัวไหนไป นะฮะ นะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับก็คือ
ดูเหมือนตอนท้ายมันจะโหดขึ้น
มันมีเทคนิคที่สำคัญก็คือเวลาเราเจอ
นะ
skill ที่มันโจมตีไปข้างหน้าแบบนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมไปข้างหน้าผืนผ้าไปข้างหน้าห้ามโดนนะครับถ้าโดนมันจะเสกลูกเสกหนอนมายิงเรานะครับเป็นไปได้ห้ามโดนเลย skill อื่นโดนได้แต่ skill นี้ห้ามโดนนะครับ มันจะไม่เสกลูกขึ้นมาถ้าเราไม่โดน skill นั้นเลยนะครับ
ไม่ตกแล้ว
ตัวนี้ง่ายนะครับถ้ารู้เทคนิคนี้นะครับ เนี่ย ผมก็ลอดใต้หว่างขาบอสเอานะครับ ตัวตีใกล้
มันชิวๆนะ
ตัวตีไกลก็ทำได้เหมือนกันนะครับลอดใต้หว่างขาก็ได้ นะ
จานใหญ่จานใหญ่เจอจานใหญ่
เร่ง damage ผมก็ไม่ได้ปั๊มเลือดผมเร่ง damage ไปเลยครับกด
ไม่ตีอะ
speed ของ Paladin
โอ้โหแล้ว ต้องหลบไปนะ
ประมาณนี้นะครับ
มันบัฟอะไรที่บัฟอะไร
ก็หวดบอสได้ ปึ๊บปับปึ๊บปับ นะฮะเท่านี้บอสแบบ3นะครับก็จบแล้วนะครับ แบบ2แบบ2นะ ส่วนใครที่ผ่าน map 2ไปแล้วมันจะเจอดันถ้ำนะครับตัวนี้เลยที่สู้กับหมาป่า
มีของอะไรช่วยได้ ใช้ผมหน่อย
แนะนำนะครับว่า เวลาเราเข้าไปอ่ะเราจะไปพร้อม NPC เหมือนถ้ำงูเลย
แบบตัวละครเจ็บๆใช่ไหม
ก็ไม่ต้องสู้ก็ได้นะครับ ให้ NPC สู้แต่ว่าถ้าใครเป็นพระแบบผมเนี่ย มันก็จะแทนตำแหน่งพระของ NPC นะครับมันจะไม่มีคนซับ ตัว NPC อาจตายได้เพราะนั้นเราต้องซับด้วยนะครับประมาณนี้นะครับไม่ยากไม่ยากนะครับผม นะครับก็เทคนิคแล้วก็รีวิวการผ่านบอส map 2ก็มีประมาณนี้ส่วนของไอเทมต่างๆสามารถดูคลิปที่ทำเกี่ยวกับไอเทมเขียวบวก7ได้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใน live stream นะครับมาพูดคุยสอบถามหรือว่าแชร์ข้อมูลกันก็ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย